สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนกลับมาพบกับภาษาอังกฤษของคุณครูพิมพ์กันอีกแล้วนะคะอ่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่อง noun ไปใช่ไหม ครั้งนี้เราจะเรียน pronoun ค่ะ มาดูสไลด์แรกของเรากันดีกว่าค่ะ What is pronoun? What is pronoun? เขาถามว่า pronoun เนี่ยหรือว่าสรรพนามใช่ไหมคะเขาถามว่าสรรพนามนะคะคืออะไรนั่นเองค่ะ สรรพนามนะคะก็คือคำที่เราใช้เรียกแทนคำนามอ่าคำที่เราใช้เรียกแทนชื่อของคำนาม อันได้แก่คนสัตว์สิ่งของสถานที่นั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ คุณครูกล่าวไปแล้วว่าคำนามมันคือชื่อของคนสัตว์สิ่งของสถานที่ใช่ไหม แต่ว่า pronoun เนี่ยหรือว่าคำสรรพนามเนี่ยมันเอาไว้ใช้เรียกแทนชื่อค่ะ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันอ่าเขาบอกว่า pronoun คือคำสรรพนามนะคะ เป็นคำที่เราใช้เรียกแทนคำนามนะคะ นักเรียนฟังชัดๆนะ เป็นคำที่เราใช้เรียกแทนคำนาม อันได้แก่ คน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ค่ะ สรรพนามเนี่ยมีหน้าที่ใช้แทนคำนาม เพื่อเป็นการเลี่ยงการใช้คำนามเดิมๆซ้ำๆนั่นเองนะคะ เช่น คุณครูมีตัวอย่างให้ดู ฉันมีแมวหนึ่งตัว แมวมีสีขาว แมวชอบนอนบนโซฟาอ่าจากประโยคด้านบนคำนามก็คือแมวถูกต้องไหมคะ เราจะเห็นได้ว่าคุณครูเนี่ยใช้คำว่าแมวซ้ำไปซ้ำมาในประโยคเนี่ยเยอะมากๆเลยทำให้ประโยคเนี่ยมันดูไม่แบบ มันดูยืด มันดูไม่กระชับนะคะ ดูไม่สวยเอาซะเลย คุณครูจะเปลี่ยนเป็น ฉันมีแมวหนึ่งตัว มันมีสีขาว มันชอบนอนบนโซฟาอ่าเป็นยังไง มีใครพอเก็ตบ้างหรือยังว่าคำสรรพนามคืออะไรอ่าถูกต้อง นักเรียนจะเห็นว่ามันคือคำว่ามัน คุณครูใช้คำว่ามันในการแทนน้องแมวของเรานั่นเองค่ะ ประโยคนะคะ มันจะเปลี่ยนเป็นฮัลโหล ฮัลโหลโอเคได้ละอ่า ต่อนะคะนักเรียน ฉันมีแมวหนึ่งตัว มันมีสีขาว มันชอบนอนบนฟาโซฟานะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าคุณครูใช้คำว่ามันแทนน้องแมวของเรานะคะ เห็นไหมว่าประโยคเนี่ยมันดูสั้นกระชับ และดูสวยขึ้นมาทันทีเลย เออ สรุปได้นะคะว่าคำสรรพนามคือคำที่เราใช้แทนคำนาม เพื่อเลี่ยงการใช้คำนามเดิมเนี่ยซ้ำไปซ้ำมานั่นเองค่ะ ทีนี้สรรพนามที่เราจะเรียนกันนะคะ มันถูกแบ่งออกเป็นทั้งหมด สอง ประเภทค่ะอ่า type of pronoun แบ่งออกเป็น สอง ประเภทนะคะ ประเภทแรกเนี่ยเราเรียกมันว่า personal pronoun นะคะ personal pronoun หรือว่าบุรุษพสรรพนามนั่นเองค่ะ บุรุษพสรรพนามคืออะไรนะ กรุสรรพนามก็คือสรรพนามที่ใช้แทนคำนามนะคะ ได้แก่คนสัตว์สิ่งของสถานที่นั่นเองค่ะ และประเภทที่ สอง ที่เราจะเรียนกันในชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม นะคะ ก็คือ definite pronoun ค่ะ หรือว่านิยมสรรพนามค่ะ นิยมสรรพนามเนี่ยก็เป็นสรรพนามที่เราชี้เฉพาะเจาะจงลงไปนะคะ พวก this that these those นั่นเองค่ะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปเรียนประเภทไหนๆเนี่ย เรามาดูประเภทแรกที่เราจะเรียนกันก่อน นั่นก็คือ personal pronoun ค่ะ personal pronoun นะคะ คือคำสรรพนามที่ใช้แทนคำนาม คุณครูบอกไปแล้วว่ามันแทนคนสัตว์สิ่งของสถานที่ได้หมดเลย แบ่งออกเป็นทั้งหมด สอง ประเภทย่อยๆ ประเภทแรกเนี่ย เราเรียกมันว่า subject pronoun อ่าตัวสีแดงๆ ประเภทแรก subject pronoun คือคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคค่ะ และประเภทที่สองนะคะ ก็คือ object pronoun เป็นคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคนั่นเองค่ะ ทีนี้นักเรียนอาจจะสงสัยว่าประธานของประโยคคืออะไรนะคะ เรามาดูกันเลย subject pronoun คุณครูบอกไปแล้วว่ามันคือคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค ที่เราจะเจอกันบ่อยๆเลยเนี่ยก็จะเป็นพวก I you we they และ he she it นั่นเองค่ะ ซึ่ง subject เนี่ยถ้าเราแปลเป็นไทยเนี่ยมันก็คือประธานนั่นเองค่ะ ประธานของประโยคก็คือตัวละครหลักหรือสิ่งหลักในประโยคนะคะนักเรียน ซึ่งมักจะอยู่หน้าคำกริยาหรืออยู่หน้า verb นั่นเองค่ะ ประธานของประโยคก็แบ่งออกเป็น สอง ประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือ singular noun ประธานเอกพจน์ คุณครูเคยบอกในคำนามไปแล้วว่าเอกพจน์เนี่ยมันมีกี่คนคะ ถูกต้องค่ะ มันมีแค่หนึ่งคนนะคะ เอกก็แปลว่าหนึ่งฉะนั้น singular pronoun สรรพนามที่เป็นเอกพจน์ แสดงว่าเป็นสรรพนามที่มีหนึ่งเดียวคนเดียวนะคะ เรามาดูกันดีกว่าอ่ะคำแรก I I นะคะ แปลว่าฉัน หรือแปลว่าผม ใช้แทนตัวผู้พูด ต่อมาค่ะ he he แปลว่าเขาผู้ชายนั่นเองค่ะ ต่อมา she แปลว่าหล่อนผู้หญิงนะคะ และต่อมาคำสุดท้ายค่ะ it แปลว่ามันนะคะ เราใช้ it เนี่ยในการแทนสัตว์และสิ่งของนั่นเองค่ะอ่าเห็นไหมว่ามันมีหนึ่งเดียวหมดเลยนะ ทีนี้เรามาดูอีกประเภทกันดีกว่าค่ะ เราเรียกมันว่า plural pronoun ค่ะ plural pronoun นะคะ เป็นสรรพนามที่เป็นพหูพจน์ หรือพหูพจน์แปลว่ามากกว่าหนึ่งค่ะ มีอะไรบ้างไปดูอ่ะ ตัวแรก you you แปลว่าเธอหรือแปลว่าคุณนะคะ แทนแทนผู้ฟังหรือว่าคู่บทสนทนาของเรานั่นเองค่ะ แทนผู้พูดกับเรานะคะ หรือว่าแทนผู้ฟังเรานะคะ ต่อมา we แทนพวกเรานะคะ แทนกลุ่มของผู้พูดนะคะ คือกลุ่มของเราเองแทนกลุ่มของผู้พูด ต่อมา they they แปลว่าพวกเขานะคะ เราใช้ they ได้กับทั้งคนสัตว์และสิ่งของเลยนะ ใช้ได้หมดเลย ทีนี้ ไอ้กลุ่มเนี่ยแสดงว่ามันจะต้องมีมากกว่าหนึ่งถูกต้องไหมคะ กลุ่มเนี่ยจะต้องมีตั้งแต่สองคนขึ้นไปมันถึงจะเป็นกลุ่มโอเค อ่ะมาดูตัวอย่างกันเลย example มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ He lives in Bangkok. He lives in Bangkok เขาอยู่ในกรุงเทพ แน่นอนว่าเขาในที่นี้จะต้องเป็นผู้ชายค่ะ เพราะคุณครูใช้คำว่า he เห็นไหม ตัวสีแดงๆก็คือสรรพนามนะคะ เป็นอะไรของประโยคด้วยเนี่ย เป็น subject pronoun เป็นประธานของประโยคคำต่อมา She loves to dance. She loves to dance. เธอชอบเต้นอ่าเธอก็ต้องเป็นผู้หญิง ต่อมา I am a student. I am a student. ฉันเป็นนักเรียนนะคะ ฉันเป็นนักเรียน ฉะนั้นนะคะ I ก็แทนคำว่าฉันแทนตัวผู้พูดค่ะ It is on the tree. It is on the tree. มันอยู่บนอะไรคะ มันอยู่บนต้นไม้นั่นเองค่ะ ทีนี้มันเนี่ยมันอาจจะหมายได้ถึงทั้งสัตว์และสิ่งของเลยที่อยู่บนต้นไม้นะคะอ่ะเราไปดู pronoun ประเภทที่สองที่เราจะเรียนกันในวันนี้เลยค่ะ มันคือ object pronoun object pronoun คือคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นกรรมในประโยค ซึ่งหลักๆได้แก่คำว่า me you him her it us และ them ค่ะคำว่า object เนี่ยมันแปลว่ากรรม ซึ่งกรรมก็คือผู้ถูกกระทำถูกต้องไหมคะอ่าเรามาอ่านตามคุณครูนะคะ ไปทีละตัวกันดีกว่าค่ะอ่ะคำแรกอ่านค่ะ me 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 เป็นความหมายเดียวกับคำว่า I คือแปลว่าผมและดิฉัน แต่มันจะใช้เมื่อมันเป็นอะไรของประโยคคะ เป็นกรรมของประโยคนั่นเองค่ะอ่าต่อไป you you นะคะ ใช้แทนตัวคู่สนทนาหรือว่าคนที่พูดกับเรานั่นเองค่ะ ต่อมา him him เป็นกรรมที่มันเป็นเอกพจน์แล้วนะ เพราะเขาใช้กับเขาผู้ชาย ที่มันมีกี่คนคะ คนเดียวนั่นเองค่ะ ต่อมา her her เราใช้แทนบุคคลอื่นที่เป็นเพศหญิง และเป็นกรรมของประโยคค่ะ it it แปลว่ามันนะคะ ใช้แทนสัตว์และสิ่งของได้หมดเลย ต่อมา us us แปลว่าพวกเรานะคะ แปลว่าพวกเรา ใช้แทนกลุ่มของผู้พูด และ them ตัวสุดท้ายค่ะ แปลว่าพวกเขาใช้แทนกลุ่มบุคคลอื่นได้ทั้งสัตว์และสิ่งของเลยนะ อ่า ทีนี้นักเรียนพอจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะว่า subject pronoun กับ object pronoun มันแตกต่างกันอย่างไรสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจ เรามาฟังสรุปย่อยกันอีกหนึ่งครั้งค่ะ อ่ะ ก่อนที่เราจะไปฟังสรุปย่อยนะคะ คุณครูลืมเลยว่าเรามีตัวอย่างให้ดูด้วย เรามาดูตัวอย่างกันก่อนดีกว่าค่ะ My friend lives with me. My friend lives with me. เพื่อนอาศัยอยู่กับฉัน เพื่อนมีกี่คน คนเดียวรู้ได้ยังไง เพราะว่ากริยาเนี่ยคำเนี้ยที่มันตามเพื่อนมาเนี่ย มันมี s ตามข้างหลังคำนามถูกต้องไหมคะ ทีนี้ me ก็แปลว่าฉันอ่าแต่ว่ามันเป็นกรรมของประโยค เราจึงไม่ใช้ I ละ เราใช้คำว่า me ตัวสีแดงๆตัวนี้ ต่อมา It is delicious. It is delicious. It ตัวสีเขียวทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค แต่ it ตัวหลังสีแดงเนี่ยทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคค่ะ ต่อมา I miss him so much. I miss him so much. I เป็นสรรพนามแทนตัวฉัน เป็นประธานของประโยค แต่ him ตัวสีแดงที่คุณครูเน้นไว้เนี่ย มันเป็นกรรมของประโยค him ใช้แทนกรรมก็คือเขาผู้ชายนะคะ ต่อมา We love teacher Pim. We love teacher Pim. อ่าพวกเรารัก teacher Pim รักคุณครูไหมคะ อืม น่ารักมาก She takes a very good care of us. She take care of She take care a very good care of us. นักเรียนจะเห็นว่า us U S ในที่นี้แทนคำว่าพวกเรานะคะ พวกเรารักคุณครูพิมพ์ ครูดูแลพวกเราดีมากนะคะคำสุดท้ายค่ะ ตัวอย่างสุดท้าย Natty wants to go to the park with them. Natty wants to go to the park with them นะคะ Natty อยากไปสวนสาธารณะกับพวกเขาค่ะ Natty บอกว่า Natty เนี่ยอยากไปสวนสาธารณะกับพวกเขา เขาเป็นคนที่นัตตี้อยาก พวกเขาเนี่ยเป็นคนที่นัตตี้อยากไปด้วย จึงไม่ใช้คำว่า they เราจะใช้ตัวสีแดงๆก็คือคำว่า them ซึ่งเป็นกรรมของประโยคนั่นเองค่ะอ่ามาดูสรุปกันจริงๆสักทีนะคะ สรุปก็คือ Pronoun คือคำสรรพนาม เป็นคำที่เราใช้เทียบแทนคำนามได้แก่คนสัตว์สิ่งของหรือสถานที่นะคะ เราใช้คำสรรพนามเพื่อเลี่ยงการใช้คำนามซ้ำไปซ้ำมา ซึ่งมันก็แบ่งออกเป็นอีกสองประเภทหนึ่งก็คือ subject pronoun ก็คือสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นอะไรของประโยคคะทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนะคะ อีกประเภทหนึ่งก็คือ object pronoun สรรพนามตัวนี้ใช้ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยค เช่น I I เราจะใช้ I ก็ต่อเมื่อเราเป็นประธานของประโยค แต่เราจะใช้ me ก็ต่อเมื่อเราแทนตัวเอง แต่เราเป็นกรรมของประโยค หรือเป็นผู้ถูกกระทำนั่นเองค่ะ You แปลว่าคุณหรือพวกคุณนะคะ ไม่เปลี่ยนรูป you ตัวนี้ใช้ได้ทั้งเป็นกรรมและเป็นประธานของประโยคเลยนะ ต่อไปเราจะใช้คำว่า he ก็ต่อเมื่อเราต้องการพูดถึงบุคคลอื่นที่เขาเป็นเพศ ชายมีหนึ่งเดียวคนเดียวด้วย และเป็นประธานของประโยค แต่จะเปลี่ยนคำว่า him ทันที จะเปลี่ยนเป็น him ทันที เมื่อมันเป็น object pronoun หรือเป็นกรรมของประโยคค่ะ เราจะใช้ she ก็ต่อเมื่อเขาเป็นประธานของประโยค พูดถึงผู้หญิงคนเดียว พูดถึงอ่าอ่า she หล่อนที่เป็นผู้หญิงคนเดียว แต่จะเป็น her ทันทีเมื่อมันเป็นกรรมของประโยค ส่วน it นะคะเหมือนกับ you เลย เป็นได้ทั้งกรรมนะคะ เป็นได้ทั้งประธาน เป็นได้ทั้ง subject แล้วก็เป็น object ได้หมดเลยนั่นเอง ไม่เปลี่ยนรูป ไม่เปลี่ยนเสียง ต่อมา we นะคะ เราใช้ we ก็ต่อเมื่อเป็น subject pronoun ค่ะ เราใช้ we ก็ต่อเมื่อมันเป็น subject pronoun หรือเป็นประธานของประโยค แต่มันจะเปลี่ยนเป็น us ทันที เมื่อประธานกลายเป็นกรรมอ่ากลายเป็นกรรม เราใช้คำว่า us แทนกลุ่มของผู้พูดแทนกลุ่มของพวกเรา และตัวสุดท้ายค่ะ they เราใช้ they ก็ต่อเมื่อมันเป็น subject pronoun หรือเป็นประธานของประโยค แต่จะเปลี่ยนเป็น object pronoun ทันที เมื่อมันเป็นกรรมของอะไรคะ ของประโยค อ่า พอเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ ว่ามันมีทั้งประธานของประโยค และมันมีทั้งกรรมของประโยค ความหมายเหมือนกัน แต่ถ้าเปลี่ยนบริบท เปลี่ยนหน้าที่ ความหมายคำศัพท์เปลี่ยนทันทีนั่นเองค่ะ อ่ะ ทีนี้นะคะสำหรับวันนี้ คุณครูก็มีแบบฝึกหัดมาให้ทำ ให้นักเรียนทำใส่สมุดหรือทำใส่กระดาษก็ได้นะคะ ฟังชัดๆนะคะ นักเรียน เขียนโจทย์ใส่สมุดนะคะ เขียนโจทย์ใส่สมุดนะคะทำใส่กระดาษหรือว่าทำใส่สมุดก็ได้นะคะ นักเรียนมีทั้งหมด แปด ข้อ เขียนเสร็จแล้วนะคะ เวลาส่งมาในไลน์ในไลน์ที่ครูให้ส่งงานเนี่ยรบกวนเขียนชื่อชั้นเลขที่มาด้วยนะ เขียนชื่อชั้นเลขที่มาด้วยนะคะ ไม่งั้นคุณครูจะไม่สามารถให้คะแนนได้นะคะอ่ะไปดูโจทย์ของเรากันเลยค่ะอ่าให้นักเรียนนำคำสรรพนามที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง นักเรียนเห็นว่าคุณครูเนี่ยจะมีสรรพนามให้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทั้งที่เป็น subject pronoun เป็นประธานของประโยค และเป็น object pronoun เป็นกรรมของประโยคนะคะ ให้นักเรียนเลือกใช้ได้เลย มีทั้งหมด แปด ข้อนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะช่วยทำหนึ่งข้อดีกว่าเนาะ อ่า ดีไหมข้ออะไรดีล่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกเอาข้อยาวๆดีไหมคะ เอาเป็นข้อ เจ็ด แล้วกันค่ะ เขาบอกว่า John and Nisa will go to the park tomorrow. John and Nisa will go to the park tomorrow นะคะ เขาบอกว่าจอห์นและนิสาเนี่ยจะไปที่สวนสาธารณะในวันพรุ่งนี้นะคะ ในวันพรุ่งนี้ คุณครูก็เลยบอกว่า I will go with จุดจุดจุด I will go with จุดจุดนักเรียนจะเห็นว่าด้านหลังเนี่ยที่คุณครูวงเล็บไว้ให้เนี่ย มันเป็นสรรพนามที่เป็นประธานของประโยค แต่คุณครูต้องการให้นักเรียนเปลี่ยนเป็นอะไรคะ เปลี่ยนเป็นกรรมของประโยคนั่นเองค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าเห็นไหมคุณครูวงเล็บไว้ให้เนี่ยด้านท้ายเนี่ย วงเล็บไว้ให้ด้านท้ายแล้วเนี่ย แสดงว่ามันเป็นประธานของประโยค แต่คุณครูเนี่ยต้องการให้นักเรียนเปลี่ยนคำพวกเนี้ย พวกเนี้ย พวกเนี้ย เป็นกรรมของประโยค อ่ะ คุณครูช่วยทำข้อ เจ็ด ถูกไหม ฉะนั้น John and นิสา will go to the park จอห์นและนิสาจะไปที่ไหนคะ จะไปที่สวนสาธารณะในวันพรุ่งนี้ I will go with them. I will go with them นะคะ ใช้คำว่า them เพราะอะไรคะ ใช้คำว่า them เพราะว่า สักครู่หนึ่งนะคะ นักเรียนขออภัยค่ะ ขออนุญาตเคลียร์ก่อนนะคะ ใช้คำใช้คำว่า them เพราะว่ามันทำไมคะนักเรียน อ่า เดี๋ยวครูเขียนให้นะ T H E M ใช้คำว่า them เพราะว่า them เนี่ย เป็นความหมายเดียวกับคำว่า they แต่ว่า them ตัวเนี้ยมันจะอยู่ในรูปของกรรมของประโยค เราจึงไม่ใช้ they แล้ว เราจึงใช้คำว่า them แทน I will go with them ก็แปลว่าฉันจะไปกับพวกเขานั่นเองค่ะ อ่า พอเข้าใจไหม โอเคนะคะ นักเรียนจบกันไปแล้วนะคะสำหรับสไลด์วันนี้นะคะ ก็ใคร ใครนะคะที่ยังไม่เข้าใจนะคะ ใครที่ยังไม่เข้าใจนะคะ ก็ให้กลับมาดูซ้ำได้เลยนะคะ ให้กลับมาดูซ้ำได้เลย เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะส่งใบงานตัวเนี้ย เข้าไปในแชทกลุ่มให้ด้วยเพื่อความคมชัดโอเคไหมคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ